บันทึกนี้มอบแด่ลูกหญิง มอบแด่ลูกหญิงอันเป็นที่รักยิ่ง พระบรมราโชวาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานเพื่อเชิญพิมพ์ลงในหนังสือวันเด็ก เด็กต้องหัดทำตัวให้สุภาพอ่อนโยนหมั่นขยันเอาการเอางาน เอื้อเฟื้อช่วยเหลือผู้อื่นด้วยความเต็มใจอยู่เสมอให้ติดเป็นนิสัยจะได้เติบโตขึ้นเป็นคนดี มีประโยชน์และมีความเจริญมั่นคงในชีวิต เด็กๆทำอะไรต้องหัดให้รู้ตัว การรู้ตัวอยู่เสมอจะทำให้เป็นคนมีระเบียบและคนที่มีระเบียบดีแล้วจะสามารถเล่าเรียนและทำการงานต่างๆได้โดยถูกต้องรวดเร็วจะเป็นคนที่จะสร้างความสำเร็จและความเจริญให้แก่ตนเองแก่ส่วนรวมในอนาคตได้อย่างแน่นอน พระวรธรรมคติสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกพอความคิดอย่างหนึ่งที่สมควรฝึกให้เกิดขึ้นเป็นประจำ คือความคิดว่าพอ คิดให้รู้จักพอ พอรู้จักพอ จะเป็นผู้ที่มีความสบายใจ ส่วนผู้ไม่พอจะเป็นผู้ที่เร่าร้อนแสวงหาไม่รู้จักหยุดยั้ง คนรวยที่ไม่รู้จักพอก็เป็นคนจนอยู่ตลอดเวลา แต่คนจนที่รู้จักพอก็เป็นคนมั่งมีตลอดเวลา โอวาทของหลวงพ่อพุทธทาส บุตรที่เชื่อฟังพ่อแม่เป็นบุตรที่ประเสริฐสุด เด็กทุกคนจะต้องเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ เมื่อประพฤติตนเป็นคนดี หนึ่ง เป็นลูกที่ดีของพ่อและแม่ สอง เป็นศิษย์ที่ดีของครูอาจารย์ สาม เป็นเพื่อนที่ดีของเพื่อน สี่ เป็นพลเมืองดีของชาติ ห้า เป็นสาวกที่ดีของพระศาสนา จงมีชีวิตที่ถูกต้องอยู่ในโลกนี้ ด้วยความสุจริต ด้วยความหวังดีต่อเพื่อนมนุษย์ ปรารถนาให้โลกได้พบกับความสงบสุข โอวาทของหลวงพ่อปัญญานันทะ คิดดีพูดดีทำดีคบคนดีไปสู่สถานที่ดีๆธรรมะเป็นผู้คุ้มครองเรา ธรรมะรักษาเราให้มีความสุข ธรรมะจะมาคุ้มครองเราไม่ได้ถ้าเราไม่เข้าไปหาธรรมะ เหมือนอาหาร มันจะมาแก้หิวไม่ได้ถ้าเราไม่รับประทาน น้ำจะแก้กระหายไม่ได้ถ้าเราไม่ดื่ม ธรรมะก็เหมือนกัน ถ้าเราไม่เอามาปฏิบัติธรรมะก็ช่วยอะไรเราไม่ได้ เราจะมีความสุขความเจริญก็เพราะเราปฏิบัติธรรมะ ธรรมะจึงเป็นสิ่งจำเป็น ยิ่งกว่าอาหารยิ่งกว่าอากาศ ยิ่งกว่าอะไรทั้งหมดเพราะธรรมะทำให้ชีวิตเราสมบูรณ์ หน้าหนังสือที่ว่างไว้ พ่อเก็บไว้ให้ลูกหญิงของพ่อบันทึกข้อความที่ลูกอยากจะจดจำไว้ หรือวาจา หรือจะวาดรูปก็ได้ บันทึกเล่มนี้มีความรัก ต้องรู้จักรักษาไม่ให้หาย เมื่อพ่อแม่ไร้ชีวิตไร้จิตใจ ลูกจงได้ใช้บันทึกฝึกตนเอง ลูกหญิงอันเป็นที่รักยิ่ง หวังว่าหนังสือเล่มน้อยนี้จะบังเกิดมีคุณค่าต่อลูกหญิงของพ่อ และทุกคนที่ได้พบได้เห็นและได้อ่านบันทึกเล่มนี้ รักลูกเสมอ พ่อ